บ้านหลังราคา100 ล้านนี้อีก 3 เดือนเราสามารถนัดโอนกรรมสิทธิ์ได้เลยนะครับด้วย connection ที่เรามีอยู่ทั่วประเทศ
ว้าว
พูดแบบนี้มันอาจจะแบบกว้างๆไปตะกี้ท่านจำยอดธุรกิจของ chapter ของเราได้ไหมครับว่ามันมียอดกี่ร้อยล้านนะครับ สวัสดีครับผมเก่งขายอสังหาริมทรัพย์รับปุ๊บขายปั๊บนะครับสำหรับเช้าวันนี้เป็นเช้าวันศุกร์นะครับ ซึ่งทุกๆวันเนี่ยเราก็ต้องมาเข้าร่วมประชุม BNI นะครับเพื่อสร้าง connection ในการทำงานของเรานะครับ นี่เป็นการเริ่มต้นของวันนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ6โมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันนะครับ ว่าวันนี้มีประชุมอะไรบ้าง เพราะว่าวันนี้มีอีเวนต์พิเศษนะฮะก็คืองาน BOD นะครับ
ใกล้กันนะเช่นโซนนี้โซนขวานี่ก็จะเป็นฝั่ง construction สายก่อสร้าง
หญิงจิรัชยาโกโมรุจินะคะ จากร้านดอกไม้หญิงใหญ่ฟลาเวอร์นะคะ ใน Pinnacle Chapter วาระนี้นะคะ หญิงรับบทบาทในส่วนของ
ค่ะ วันนี้ค่ะเราตื่นเต้นมาก ๆ เลยกับจำนวนแขกที่มหาศาล
คุณภาวดีจิรภวสิงห์นะครับ ได้นำมากล่าวเปิดและจับรางวัลของ BNI ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่หนึ่งด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ ผมเก่งขายอสังหาริมทรัพย์รับปุ๊บขายปั๊บนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการขายอสังหาริมทรัพย์ และที่ปรึกษาด้านการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับบ้านหลังราคา100 ล้านนี้อีก 3 เดือนเราสามารถนัดโอนกรรมสิทธิ์ได้เลยนะครับด้วย connection ที่เรามีอยู่ทั่วประเทศนะครับขอบคุณครับ
ว้าว ครับ
แต่สิ่งที่เรา ให้โอกาสตัวเองก็คือเราพาตัวเองเนี่ยเข้ามาอยู่ แล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ จนทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีประกอบกับความเป็นมืออาชีพของตัวเองเนี่ยก็ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนส่งมอบยอดธุรกิจนะครับ ทีนี้ถ้าพูดแบบนี้มันอาจจะแบบ กว้างๆไปตะกี้ท่านจำยอดธุรกิจของ chapter ของเราได้ไหมครับว่ามันมียอดกี่ร้อยล้านนะครับ400 กว่าล้านใช่ไหมครับครอบครัวนี้มา2 ปี ทำให้รู้สึกว่ามีเพื่อน มีพี่มีน้องมีความอบอุ่นนะครับ แล้วก็ดังปรัชญาของ BNI ที่ว่า Give Again ผู้ให้ย่อมได้รับขอขอบคุณครับ ตอนนี้งาน BOD ก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ บ๊ายบาย หลังจากที่เราประชุมเสร็จแล้วเช้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวบ่ายนี้เราจะมีโอนกรรมสิทธิ์หอพัก นะครับ ก็มาตรวจดูซะหน่อยนะครับ ดูความเรียบร้อยเพื่อที่จะได้ส่งมอบให้กับ ผู้ซื้อได้อย่างสบายใจนะครับ หอพักทำเลทองนะครับ เดี๋ยวไปเดินตรวจกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าสำนักงานที่ดินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปโอนกรรมสิทธิ์กันนะครับ ตามกันมาเลย สำหรับวันนี้นะครับ งานของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ดินกันต่อนะครับ เพื่อเตรียมขายแปลงข้างหน้านะครับ เราไปเลยครับ
ท่านสามารถติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ได้นะครับทางช่องทาง YouTube นะครับเก่งขายอสังหาริมทรัพย์รับปุ๊บขายปั๊บนะครับหรือถ้าอยากชมทรัพย์สวยๆนะครับท่านสามารถติดตามชมได้ในเพจ Facebook นะครับขายบ้านที่ดินคอนโดเชียงใหม่ราคาสบายกระเป๋าเลยเก่งขายอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือถ้าอยากปรึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์กับมืออาชีพหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านสามารถติดต่อทีมงานของเราได้ทางช่องทาง LINE นะครับชื่อว่า @เก่ง Real Estate ครับ